สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับเป็นรีวิวสำหรับบ่วงดัก ซิงดักนกคุ้มนะครับซิงดักนกคุ้มจะมีชุดงานพร้อมเสียงต่อลำโพงเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดสำหรับชุดงานนี้กันนะครับผม โอเคทุกคนนะครับสำหรับตัวแรกก็จะเป็นซิงฮะทำด้วยไม้ไผ่นะครับผมก็จะมี10ไม้ให้นะครับผมจะมี10ไม้ นะครับตะข่ายนะครับเป็นซิงนะฮะเป็นซิง นะครับเป็น ซิงนกคุ้มนะครับซิงนกคุ้ม นะครับ10ไม้นะครับผมแล้วก็ตัวที่2ที่เราจะให้ ก็จะเป็นชุดเสียงนะครับเดี๋ยวเราไปดูชุดเสียงกันนะครับผม สำหรับตัวที่2ก็จะเป็น memory นะครับผมในตัว memory ตัวนี้ผมจะใส่เสียง นกคุ้มเข้าไปนะครับผม นะเป็นเสียงนกคุ้มนะ ใส่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับในตัวแมมตัวนี้นะครับ นะแล้วก็ตัวที่3ก็จะเป็นตัวชุดลำโพงนะตัวลำโพง นี่เป็นตัวลำโพงนะครับเป็นลำโพงแบบบลูทูธได้นะครับผม เป็นลายผ่านนะลายทหารนะครับ ก็สำหรับเซตนี้ก็จะมี3อย่างที่ผมแจ้งไปก็จะมีตัว บ่วงนะครับก็ไม่ใช่ตัวบ่วงเป็นตัวซิง นะเป็นตัวซิง10ไม้แล้วก็ตัว memory ใส่เสียงนกคุ้มเข้าไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ2ชั่วโมงประมาณนั้นนะก็แล้วก็ เป็นตัวลำโพงนะครับตัวขยายเสียงนะครับผม แบต อึดประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะตัว ลำโพงตัวนี้นะครับถ้าใช้แล้วแบตหมดก็ชาร์จใหม่นะครับผมใช้ต่อได้เลยครับสำหรับวันนี้ใครที่สนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะมีเก็บเงินปลายทางนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของค่ายด้วยนะครับผมค่ายบังอีนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ